สวัสดีครับ ครูศึกษานิ่มขาวครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาว่ายน้ำนะครับ วันนี้ครูมีคลิปมาฝากให้กับนักเรียนทุกคน เชิญรับชมได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย คุณจะต้องมีสตินะครับ ซึ่งสติของคุณเนี่ยเป็นตัวทำให้คุณรับรู้นะครับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยคุณจะสามารถใช้ท่าที่ผมสอนอยู่เนี่ยในการลอยตัวได้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลงน้ำกันก่อนนะครับ อ้าวตามมาเลย เย็น <laughs> วันนี้นะครับเรามีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ได้แก่อันแรกก็คือพูบอย แล้วก็อันที่ 2 อันเหมือนกันเลย เขาเรียกว่า noodle foam นะครับ อันนี้จะเป็นตัวช่วยคุณนะครับสำหรับคนที่ยังฝึกไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก่อนที่จะใช้ตัวช่วยอยากให้ช่วยตัวเองก่อนนะครับ โอเค มา ถ้าการลอยตัวนะครับ แบบทุกคนสามารถลอยได้เลยนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ทฤษฎีของเขามีอยู่ว่านะครับ คือคนเราเนี่ยมีอากาศอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยจะเบากว่าน้ำอันดับแรกเลยนะอากาศนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือมีไขมัน ตอนนี้ครูโบ๊ทไขมันมากกว่าเดิมนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าถ้าใครติดตามผมนะ ในช่อง Swimming Home ช่องเก่าที่ผมทำนะครับ จะรู้เลยว่าผมนี่ หน้าเรียวกว่านี้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้กินเยอะนะครับ ทีนี้ข้อดีของไขมันคืออะไร ไขมันก็คือมันจะเบากว่าน้ำนะครับ ดังนั้นในร่างกายของคุณมีอากาศกับไขมัน 2 อย่างนี้ก็เพียงพอสำหรับการลอยตัวแล้วนะครับ ใครที่ตัว อ้วนตัวใหญ่ๆ มีไขมันเยอะๆ มีแฟตเยอะๆเนี่ย คุณจะลอยน้ำได้ดีกว่าคนปกติทั่วไปผมการันตีเลยนะครับ และใครที่มีปอดใหญ่ๆก็จะลอยน้ำได้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาใกล้ๆครับตามมาเลย เดี๋ยวเราจะมาเข้าใจกันนะครับว่าการลอยตัวของเราเนี่ยลอยตัวได้ยังไง ผมจะใช้ท่าในการสอนว่ายน้ำเนี่ยหลักๆก็คือ 2 ท่าแล้วกันนะครับ ท่าแรกจะเป็นท่าแมงกะพรุนนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยก็คุณไม่ต้องทำอะไร แค่คุณหายใจเข้านะครับ แล้วคุณก็ลงมาในน้ำนะครับ แต่จะทำบนบกเป็นท่าสาธิตให้ดูก่อนนะครับขออนุญาตขึ้นนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ
โอเคพี่
ท่าแมงกะพรุนนะครับ ให้เรา ดึงเข่าเข้ามาหาตัวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามือสองข้างกอดเข่า แล้วเราก็เก็บคอก้มหน้า หรือเรียกแบบรวบรัดว่า เก็บคองอเข่านะครับ เก็บคองอเข่านะ เก็บคองอเข่าก้มหน้า จากนั้นคุณหายใจเข้าลึกๆ <gasps> แล้วคุณก็ลงไปในน้ำเลยนะครับ แต่ถ้าลงท่านี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แนะนำให้คุณไปทำในน้ำนะ โอเค ขออนุญาตใส่แว่นตานะครับ โอเคนะครับผมกำลังจะบอกนะครับว่าถ้าเราหายใจเข้าลึกๆเนี่ยอากาศจะอยู่ในปอดของเราและทำให้ปอดเรามีอากาศมากขึ้นแล้วก็ลอยน้ำได้ดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมมีไขมันมากกว่าอากาศ <laughs> โอเคพร้อมนะอันดับแรกนะครับให้เรายกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง นะครับแล้วก็เอามือข้างหนึ่งจับเข่าไว้ก่อนนะครับจากนั้นให้เราก้มหน้าไปพอเราก้มหน้าหายใจเข้าลึกๆเสร็จให้เรายกเข่าอีกข้างหนึ่งมาคู่กันแล้วก็กอดไว้นะครับโอเคเนาะถ้าใครยืนทรงตัวไม่ได้ก็อยากจะให้ใช้หลังของคุณเนี่ยพิงผนัง ขอบสระไว้ก็ได้พิงไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้คุณ balance ตัวได้ดีขึ้นนะแต่สำหรับผมเนี่ย balance ตัวได้ดีอยู่แล้วก็ยืนขาเดียวได้นะครับโอเคเนาะหายใจเข้า ยกเข่าขึ้นแล้วก็ก้มหน้าเก็บคองอเข่าได้เลยนะ1 2 3หายใจเข้า ก้มหน้าเก็บคองอเข่าปุ๊บ ลอยได้แล้วเห็นไหม เวลาคุณ จะขึ้นมานะครับผมแนะนำว่าให้คุณค่อยๆเหยียดขาลงไปที่พื้นนะครับแล้วคุณก็กางแขนออกนะครับ คือมันจะเป็นการ balance ตัวเองเนาะ ท่านี้ไม่ยากต่อมาอีกท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่าปลาดาวคว่ำท่าปลาดาวคว่ำเนี่ยอาจจะง่ายกว่าด้วยนะครับวิธีการทำก็คืออันดับแรกคุณต้องทำตัวเป็นรูปปลาดาวเดี๋ยวผมจะขึ้นมาทำบนบกให้ดูอีกรอบหนึ่ง เย่ปลาดาวว้าวขึ้นมาแล้ว กางแขนกางขาอย่างนี้เลยอันนี้คือเหมือนดาวยัง นะครับปลาดาวอาจจะอ้วนหน่อยนะยุคนี้นะครับจากนั้นหายใจเข้าแล้วก็ก้มหน้ามองพื้น ที่สำคัญ ลืมบอกห้ามเป่าลมออกนะแม้กระทั่งท่าแมงกะพรุนเนี่ยก็ห้ามเป่าลมออกนะครับถ้าเป่าลมออกอากาศคุณออกไปตัวคุณก็จะเริ่มจมถูกไหม โอเคนะกั้นหายใจนะโอเค เดี๋ยวผมจะทำในน้ำนะครับ กางแขนกางขารอไว้เลยอย่างนี้เลยกางแขนกางขารอไว้เลยเห็นขาผมไหม กางแขนกางขารอไว้เลย นะครับจากนั้นหายใจเข้าลึกๆก้มหน้าตามองพื้นยกขาไปข้างหลังจบเลยนะครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่าปลาดาวคว่ำเนาะจริงๆอ่ะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับท่านี้ก็จะมีเทคนิคอยู่ที่ว่าเวลาคุณก้มหน้าคุณตามองพื้นกั้นหายใจเอาไว้นะครับและเวลาคุณยืนนะครับคุณก็เอาขาเหยียดลงแล้วคุณก็กางแขนนะครับแล้วเวลาคุณยืนคุณก็รวบแขนขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วก็คุณก็จะขึ้นมายืนได้ตามปกติเนาะ โอเคนะครับสำหรับคนที่ยังลอยด้วยตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มี buddy ไม่มีเพื่อนเนาะก็อยากจะให้ช่วยตัวเองนะครับโดยการไปซื้อ noodle foam 2อันนี้หรือไปซื้อ pull buoy ก็ได้นะครับซึ่ง อุปกรณ์เหล่านี้จะสามารถทำให้คุณลอยได้ดีขึ้นนะเดี๋ยวผมจะสาธิตถ้าเป็น pull buoy ผมเคยสอนไปแล้วนะครับวิธีการใส่ pull buoy ใส่ยังไงให้ใส่ระหว่างขาทั้งสองข้างนะครับยัดเอาไว้เลยเอา มาโพสใกล้ๆตากล้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวนี่ครับยัดไว้อย่างนี้เลยนี่ที่ก้นเลยนะครับติดตรงระหว่างขาติดก้นเลยนะ ท่านี้นะครับเหน็บไว้ท่านี้เอาไว้ทำท่าแมงกะพรุนนะโอเคไหมนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นว่า เวลาผมทำแมงกะพรุนมันจะลอยได้ดีกว่าเดิมนะครับดูนะ ต่อมาสำหรับคนที่ลอยปลาดาวไม่ได้นะครับอยากจะให้ใช้ noodle foam แบบนี้นะครับเอามาคล้องไว้ที่รักแร้ทั้งสองข้างนี่ นะครับแล้วก็ แค่นี้พอแล้วเส้นเดียวก็พอแล้วอีกเส้นหนึ่งเอามาเผื่อเฉย ไว้ทั้งสองข้างอย่างนี้แล้วกางแขนกางขาใช่ไหมจากนั้นหายใจเข้าลึกๆก้มหน้าตามองพื้นยกขาขึ้นเหมือนเดิมเลย ถ้าคุณใช้อุปกรณ์ช่วยแล้วนะครับก็สามารถทำได้ดีขึ้นนะครับคุณก็ค่อยๆเอาอุปกรณ์ออกไปนะครับอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยคุณสามารถใช้กับท่าอื่นได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนว่ายน้ำท่าอื่นๆโดยใช้อุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าซื้อมาฝึกเองได้แล้วก็เก็บไว้เรียนรู้ท่าอื่นด้วยนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวิชาว่ายน้ำนะครับ ชั่วโมงนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ